สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่เกม Lovely Cat Life World มันอยู่ในค่ายเดียวกับ Lovely Cat ที่พี่เคยเล่นไปก่อนหน้านี้ แต่อันเนี้ยมันเป็นอีกภาคหนึ่ง เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นดูนะคะ โอ้พระเจ้า โอ้ช่างสวยงาม โอ้มันยังน่ารักเลย โอเคแฮปแล้วทำไงต่อ ให้เราเลือกที่หนึ่งเหรอ แป๊บหนึ่งนะ ขอเช็คก่อน ฮือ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  เออ น่ารักเยอะเลยอ่ะ แต่อย่างพี่มอลลี่อะนะ ก็ต้องไปบ้านที่เป็นตุ๊กตาก่อนอย่างแรก ใช่ไหม อ้าว เฮ้ย โอ้พระเจ้าช่วย โอ้น่ารักเลยอ่ะ สวัสดี มอลลี่มาแง้ว ร้องเพลงเหรอ โอเค เอานี้ค่ะ แล้วก็ เอาตุ๊กตา มีบัตร VIP ด้วยอ่ะ จะซื้อให้หมดร้านเลย น้องตุ๊กตามาก่อน มันเล่นยังไงก็คือ หมายถึงว่าของเด็ก โอ๊ยแต่น่ารักเลยอ่ะ เอาตัวนี้ไปด้วย เลื่อนไปด้วย เอาไปด้วย นี่ โอ้น่ารักจัง โอ้แต่น่ารักจัง โอ้แต่น่ารักอ่ะ นี่ พี่เลือกตัวที่มัน ที่เข้าตาพี่มอลลี่ก่อน เดี๋ยวจะซื้อพวกนี้กลับบ้าน โอ้ตัวนี้ซ่อนอยู่น่ารักอ่ะ จะหมดร้านแล้ว แป๊บนึง มีอีกไหมอ่ะ หมดแล้วเหรอ ว้าย ลูกแกะ นี่ อ่ะช้อปปิ้ง เอาพวกนี้กลับบ้าน ตัวนี้คืนก็ได้ ไม่ใช่สีชมพูอ่ะ โอ้ไม่ได้หรอก คืนไม่ได้หรอกอ่ะ เอ๊ะน่ารักจัง เอออันนี้น่ารัก แล้วก็ น้องมี่ก็น่ารักนะ เอาพี่หมีกลับบ้านแล้วมา ที่กล่องอะไรวะ โอเค คิดเงินเลยค่ะ เอา ของน้องหมีด้วย เอา นี่ เอา อ๋อ แล้วเอานี่ใส่กลับบ้านได้ใช่ไหม งั้นเอา น้องกระต่ายใส่กล่อง ไม่ได้เหรอ ใส่กล่องไม่ นี่ไงใส่ได้ เอาลูกแกะ <laughs> น่ารักจัง โอเค เอ๊ะน่ารักอ่ะ โอเค คิดเงินเลยค่ะ เอามาด้วย โอเค เท่าไหร่คะ คิดเงินสิ หรือว่าเราต้องไปคิดตรงนั้นหรือเปล่า ต้องทดลองดูอ่ะ อ้าว คิดเงินสิ ไม่ได้เอาไปเล่น เฮ้ย โอเค ก็คงประมาณนี้มั้งคะ ก็คือให้เราช้อปปิ้งของอ่ะ ที่พี่มอลลี่ก็คือร้านย่อมๆแล้วนะ พี่บอกเลย จริงๆไม่ย่อมนะ พี่ว่าพี่ก็เป็นแบบห้างสรรพสินค้าตุ๊กตาได้นะ ลาปฏิแรงของพี่มอลลี่เนี่ย ก็คือเอาไปตัด ดูดียังไม่ได้ขอ voucher มาอีกแล้ว โฆษณา ต่อไป อันนี้เป็นร้านเครื่องประดับใช่ไหม เฮ้ย น่ารักอ่ะ น่ารัก เฮ้ย อันนี้แนวแบบ โกธิกหรือเปล่า ชุดสวยๆ มีชุดไหนเขา อ้า นี่น่ารักจัง โอ้นี่ก็น่ารักอ่ะ สตรอเบอรี่ โอ้พี่มอลลี่ชอบ น่ารักยัง เฮ้ย อันนี้ตามมาจากนู่นหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้ก็น่ารัก เอาหมดเลย นี่ อันนี้น่ารักอ่ะ โอ้แต่น่ารักอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย กล่องนี้มีอะไรอยู่ในนี้เปล่า อันนี้น่ารักออกมาด้วย เอาเท้าหมี เอาเท้าแมวมาด้วย แล้วก้าผ้านี่ก็น่ารัก เอาราคาผ้ากลับบ้านด้วย ห้องน้ำไม่น่ารักก็ปิดไปก่อน โอเค มีเข้าตาแค่นี้ค่ะ มีเข้าตาประมาณนี้สีชมพู นี่อะไรอ่ะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันเนี้ย อ้าว ใส่หุ่นไม่ได้เหรอ นี่ไง ไม่ค่อยน่ารัก โอเค เอาตามนี้ เอาชุดนี้ ชุดนี้ นี่ อ่ะคิดเงินค่ะ อันนี้ชุดหนึ่งแล้วก็อันนี้เอาออก อันนี้ชุดหนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้อีกชุดหนึ่งค่ะ เอาทำแมวมาแปล โอเคตามนี้อ่ะ ร้านนี้เราก็ได้ของละ ต่อไปเหลือร้านสุดท้ายที่เป็นร้านสีชมพู ต้องมีแบบสวนแบบว่า สวนนี่แน่เลยอะสวนใบไม้ดอกไม้อย่างเงี้ย โอเคค่ะ นี่ร้านอะไรเนี่ย โอ้ร้านปีกเอาอันนี้ อันนี้อะไรอะ ร้านปีก โอ้กระเป๋า น้ำหอมรองเท้าเออคู่นี้ อันนี้อยู่ในนี่ก็น่ารักนะ น้ำหอมมาด้วย เท้าแมว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเอาประดับผมเพิ่ม นี่ เอาหมดเลยอันนี้ก็เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ก็เอานะ อันนี้ก็เอา อันนี้อะไรอ่ะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ เนี่ย เฉยๆอ่ะ เฮ้ยเชอรี่น่ารักอ่ะอันนี้เชอรี่พลาดไม่ได้เลยนะ ไม่ใช่กิฟต์เหรอ โอเคมีน่ารักแค่นี้เดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อก่อน1 2 3เราไปแล้ว3ร้านนะ ร้านอื่นดูไม่มุ้งมิ้งเลยอ่ะเอานี้ก็ได้ โอ้ห้องน้ำ อุ้ยอ้าวอันนี้น่ารักเลยอ่ะ เอาไหมหมด มาลงมา ลงมานี่ขึ้นไป <laughs> ใช่เลยน้องหมูมานี่หมูอยู่นี่แหละ พี่มอลลี่อนุญาตให้อยู่ก็ได้ ออกไปออกไป เอ๊ะอันนี้น่ารักอ่ะ ตะกร้านี้น่ารัก เอ้ย เดี๋ยวก่อน เลื่อนได้ไม่ทัน เอานี้ ทำไมมันเลื่อนได้วะ มันเลือกเองอะ โอ้ อันนี้มันเลื่อนเองนะ ปอมปอมนี่ก็น่ารัก มาด้วย ดอกไม้เอามา อ้าอันนี้สวย มันมีซ้ำไหมอ่ะ เสื้อที่เลื่อนๆเนี่ยมันไม่ซ้ำเลยใช่ไหม เราต้องหยิบให้ทันใช่ไหม โอ้นี่สวยอ่ะ มันซ้ำแล้วนี่ไง หรือเละเลยอ่ะ ไม่ได้ชอบมันนี่ บอกมันด้วย กระดิ่งก็เอามากระดิ่งกระดิ่งเอาลงไม่ได้เหรอ โอเค ตามนี้ค่ะ น้องนัทไปลองเล่นดูนะ เออ สปอยให้ประมาณนี้แหละ ให้เด็กๆเล่นนะคะ ถ้าชอบก็ลองไปเล่นเอง น่าจะดีกว่าหรือเปล่า โอ้พระเจ้า ตรงนี้ก็มี เอานี่อันนึง เดี๋ยวไปละ อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรน่ารักเลยอ่ะ <laughs> มานี่ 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 มากับพี่มอรี่ เอออันนี้น่ารัก นั่ง นั่งตรงนี้ เอานี่ เอานี่ออกไป เอานี่มา เอานี่ออกไป เอานี่มา เอ้ย น่ารักอะ โอเค ตามนี้นะคะ นั่นคือสไตล์ที่พี่มอรี่เลือก สาวๆชอบแบบไหนก็ลองไปเล่นดูแล้วกัน แต่พี่มอรี่ชอบประมาณนี้ค่ะ ก็มีประมาณนี้แต่มันก็น่ารักนะนี่อะไรวะ กระดิ่ง โอ้แต่น่ารักอ่ะ ชุดฤดูใบไม้ผลิโอพระเจ้าช่วง 3.99เลยเหรอ เก็บตังค์ไปซื้อตุ๊กตาตัวจริงดีกว่า โอเค ไปแล้วไปพี่มอรี่จังแห่งลาปาติสแลนด์เอามาเล่นดูนะ เจ้าแม่แห่งความน่ารัก